ข้างบนก็สวยมากเลยนะครับ มองไปนี่ไกลลิบๆเลยนะครับนี่ท่านผู้ชม แซ่บบ่ แซ่บ <laughs> นั่นดูอ่ะ เอ๊ะ ไหว้พระยังทุจ่ายัง หนูทุจ่าพระยังสาธุสาธุเก่ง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  <laughs> ฮะ
ทะเล
แก้วกะเพราทะเลเนี่ย กะเพราทะเลหนึ่ง ยายมีหมูกรอบไหม เอาหมูกรอบหนึ่งทะเลหนึ่งยาย ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมนะครับพบสุข channel ในช่วงช่างนงพาเที่ยวนะครับวันนี้ก็จะพามา ที่อุทยาน วนอุทยานเขากระโดง นะครับเนี่ยอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กระเทินมาก็มาเที่ยวได้ นี่ก็ถือว่าเป็นวนอุทยาน ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับของประเทศไทย เป็น ปล่องภูเขาไฟ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับบันไดนี่ขึ้นไปไหว้พระ ที่เป็นพระประจำจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ครับบันไดทั้งหมด297ขั้น นะครับขึ้นไปเลยนะครับเนี่ย พระที่อยู่ด้านบนก็ ชื่อว่าพระสุภัทรบพิตร นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้กันเลยนะครับไป
เอาแค่บันไดที่ทีเฉย ข้างบนมันก็ถือเลย เหนียวน้ำอ่ะ
เหนื่อยไหม <laughs> หมอตาย
ซิปหรือเปล่า
ไม่ใช่มันมาชันตรงนี้ไง
ไปคิดดูเอง
ช่วงนี้พอมันมาชันปุ๊บเองก็เลย
ตีไปเลยล็อกละ20ล็อกละ20พัน20,000ไม่ใช่200หรอก
ใครเป็นโรคหัวใจอย่าขึ้นเด้อ <laughs> ความดัน
โอ้ยตรงนี้หลับ
不会，
哦，你
对呀，
慢慢。
哎，就是你要一边看一边。
หอบ อันนี้ก็มาถึงยอดแล้วนะครับ อันนี้เป็นเขตโบราณสถาน อ๋อ จะมีโบราณสถานอยู่ด้านบน อยู่บนปากปล่อง ข้างบนก็จะมีนะครับร้านอาหารด้วย นู่นจะเป็นผาใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปกราบผาใหญ่กัน หิวเป๊ปซี่ นี่เราไปดูก่อน ปราสาทขอมพันปีนะครับ ร่องรอยแห่งอารยธรรมขอมสร้างขึ้นราว800 ปีก่อนในสมัยพระเจ้าชัยรามันที่2นะครับนี่ แห่งกัมพูชายุคเดียวกับปราสาทพนมรุ้ง แต่ณปัจจุบันนี้เขาเอารอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ มาประดิษฐานไว้ที่ นะครับ ปราสาทขอมแห่งนี้ นี่ครับท่านผู้ชม นะครับ ปราสาทขอมแห่งนี้ก็คือเป็นปากปล่องภูเขาไฟที่เขากระโดงแห่งนี้นี่เองนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้คือยังคงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ใครว่างๆก็แวะมาเด้อในวันที่1 พฤศจิกายนนี้ก็เปิดประเทศแล้วครับ สามารถท่องเที่ยวได้ทั่วไทย นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ หินลอยน้ำคือหินบะซอน หลอมเหลวที่ถูกพ่นออกมาผิวโลกโดยการระเบิดของภูเขาไฟแล้วเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับเนี่ย ขณะที่ก๊าซและไอน้ำที่อัดแน่นแทรกตัวปะปนอยู่ในหิน ยังออกมาไม่ได้แต่พยายามขยายตัวทำให้เกิด รูพรุนมีพื้นที่ผิวสัมผัสมาก แต่น้ำหนักน้อยทำให้กระจายแรงกด จนน้ำสามารถพยุงก้อนหินให้ลอยได้ อ๋อนี่ไงครับท่านผู้ชมหินลอยน้ำหินภูเขาไฟ ให้แร่ธาตุฟอสฟอรัสสูงเหมาะในการเพาะชำชวนชมกล้วยไม้ ใช้ขัดโลหะ กรองน้ำได้อ๋อ ตาโอไหนลองจับดู เบาไหม เบานี่ หนักโอ้แต่ว่ามันลอยน้ำ อ๋อความ สามารถพิเศษของหินภูเขาไฟ น้ำหนักก็หนักอยู่แต่ว่าลอยน้ำได้นะครับนี่
จะสามารถลอยน้ำได้
เนาะ อันนี้ก็คือสงสัยจะเป็นรอยขุดค้นพบนะครับจาก ปราสาทขอมแห่งนี้นะครับนี่เป็นพระนาคปก โอ้เป็นเจ้าของโบราณโบราณสาธุสาธุเด้อครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม
ตาคนนี้ขึ้นมา4 โมง
ข้างบนนี่ก็จะมีนะครับ พระสุภัทรบพิตร เสาห้ามหาเศรษฐี ที่มีการทำ ปลุกเสกนี่ครับก็จะมีไว้ให้บูชาอยู่ด้านบนนี้ด้วยนะครับ ค่าบูชาก็199และ99 บาท มีหลายขนาดนะท่านผู้ชม ลายนามของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ อธิษฐานจิตนะครับก็มี หลายอยู่ครับเนี่ยหลวงปู่เหลืองหลวงปู่อุทัยหลวงปู่สวนหลวงปู่ทองสุขหลวงปู่ถวิล หลวงตาตุลหลวงพ่ออาจหลวงพ่อพวงหลวงพ่อเมียน หลวงพ่อลม ใครขึ้นมาที่เขากระโดงก็ นำมาบูชา ไว้เป็นสิริมงคลก็ได้ด้วยครับเนี่ย ส่วนนึงก็อาจจะเอาเป็นปฏิสังขรณ์บูรณะนะครับ ด้านบนนี้นะครับก็ใช้จ่ายต่างๆ สวยไหม
ใครห้าเยอะจัง
99 บาทใช่ไหม
เนี่ยเบี้ยแก้
เบี้ยแก้ ชอบอันพระผง
ขึ้นลงอันนึง
ผลโยนีปีศาจอันนี้199 บาท อ๋อเขามีพุทธคุณด้านโชคลาภ
ใช่ครับแกได้โชคลาภทางด้านการเงินการทองหน้าที่การงาน
เกี่ยวกับ หน้าที่การงาน
ใช่แกจะเสริมดวงเรื่องแบบนี้
กา รเงินด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แต่เหรียญรุ่นนี้นี่มีด้วยใช่ไหม พระผงรุ่นนี้
เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมเป็นเหรียญเสมาเหรียญรุ่นเจ้าสัวรูปหล่อ
อ๋อ แต่พระผงคือรุ่นนี้มี
ครับผมคือรุ่นนี้อย่างเดียวครับแล้วก็เป็นรุ่นแรกอีกรุ่นหนึ่งแต่ด้านหลังเขาจะไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อ แต่ก็มีแต่สวยๆ
ใช่ครับ อันนี้ลงยาดอกอัญชัน
อัน นี้เนื้ออะไร อ๋อดอกอัญชัน
จากภาษาพระพุทธศาสนาเขาจะเรียกการนำเงิน
สีแดง อ๋อ
สีน้ำเงินคือสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
จ้ะ
ส่วนสีแดงเราครับ
สีแดงเป็นเนื้อดินภูเขาไฟครับ
อ๋อ
จ้ะ
เนื้อดินภูเขาไฟ
ครับผม
อ๋อ
ส่วนอันนี้เป็นการลงยาเพิ่มผสมผสานสี
อ๋อ เป็นสี
ก็แต่ละตัวนี้ตัวนี้มาผสมกัน
มาผสมกัน
จ้ะ
ราคา199ใช่ไหม
ถ้าเป็นลายธงชาติจะราคาสูงกว่าองค์อื่น
อ๋อ อันนี้ลายอะไรนี่
อันนี้ดอกบัวและดอกดาวเรือง
โอ้เดี๋ยวเด้อ
เป็นเนื้อลงยา
ไม่ค่อยมีใช่ไหมตัวนี้
ลายนี้องค์เนี้ยเขาจะทำเป็นคล้ายๆกับ พระของพ่อเที่ยง
อุ๊บตะโอ มือ
จิบย่ำกันเนาะ
โอ้ ในนี้มีองค์เดียวนี่
มันมีหลายองค์แต่มัน
อ๋อ มันจะซ้อนๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
สวยเหมือนกันเลย
อันนั้นคือดอกดาวเรืองและก้านบัว
อ๋อ สวยดี
พอเวลามาเจอน้ำยาดอกบัวพอเวลาเจอน้ำยาจะเป็นสีดำ
อ๋อ
อันนี้จะทำเปรียบเทียบเหมือนคล้ายๆของวัด
หนึ่งสอง
อันนี้จะทำเปรียบเทียบเหมือนของพระเที่ยง วัตถุมงคลของพระเที่ยงแกเด่นพุทธคุณเรื่องตะกรุดหนังเสือ
หลวงพ่อเที่ยงที่เพิ่งมรณะใช่ไหม
ใช่ปี57อ่ะ แกเพิ่งมรณะไปตอนปี57
อ๋อ
ทีนี้วัตถุมงคลของแกน่ะ ตะกรุดหนังเสือจะเด่นสุด
ใช่ไหมตะกรุดหนังเสือ
ใช่ครับ พอรองจากนั้นมาปุ๊บก็จะกลายเป็นเนื้อผงบ้าง พระปิดตาบ้างมีทั้งรุ่นจัมโบ้และรุ่น พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กของแกจะเป็นลายพญาเสือหมดเลยเป็นลายนี้หมดเลย ใช่
อ๋อ
แล้วก็อมสารพัดนึก เป็นพายกุมาร
อืม ครับ
อันนั้นก็เช่นเดียวกันทางด้านนู้นก็มี
อ๋อด้านนู้นก็มี
ผมมีของแกอยู่
อ๋อของพ่อเที่ยงอะเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนที่แกเสียทำความสะอาดกุถึงโอ้โห เต็มหมดเลย
เหรอ
พระเครื่อง แต่ไม่เจอผมตั้งใจอยากจะเจอตะกรุดหนังเสือแต่ไม่เจอ
โอ้ ไม่เจอ
ใช่
อืม
ไม่เจอ
มาไม่ทัน
ถ้าเจอผมก็ไม่ปล่อยถ้าปล่อยก็ราคาสูง
เหรอ
เพราะว่าแกมีอยู่ไม่แค่กี่ชิ้น
อืม
แล้วคนที่จะได้กับแกนะต้องเข้าถึงแกเลยนะ
ต้องสนิทใช่ไหมอ๋อ
ถึงจะได้ใช่ครับ เพราะว่าแกจะไม่ให้คนซีซัว
อ๋อครับ
แกจะไม่ให้คนซีซัว เพราะว่าพอตอนรับของปุ๊บแกจะลงนะอะไรต่ออะไรให้เรียบร้อยเลย
อ๋อ
ใช่
เสียดายไม่ทันเนาะแล้วเจ้าอาวาส
ไม่ทัน
องค์ปัจจุบันนี่ใคร
ปัจจุบันนี้หลวงพ่อไก่เป็นลูกศิษย์จากพ่อเที่ยง
หลวงพ่อไก่
ใช่
แต่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเที่ยง
องค์แรกเป็นหลวงพ่อบุญมา
น่า
องค์ต้นๆเลยนะ
ครับ
หลวงพ่อบุญมาหลวงพ่อเที่ยงเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อบุญมา พอหลังจากนั้นก็พ่อเที่ยงต่อพอพ่อเที่ยงไปปุ๊บลูกศิษย์ของพ่อเที่ยงคือพ่อไก่
อ๋อ
พ่อไก่ก็ขึ้นมาต่อ คำว่าเขากระโดง
ครับ
มาบุรีรัมย์ต้องมีคำว่าเขากระโดงถูกไหมครับ พระสุภัทรบพิตรต้องมี
อืม
ใช่ทีนี้เราก็เลยตั้งจากกรรมการ
อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัด คณะกรรมการองค์ใหญ่ๆหมดเลยส่วนใหญ่ๆหมดเลย
ครับ อืม
ก็เลยกลายเป็น ทำพระเครื่องอันนี้ขึ้นมา ใช่
ดีอยู่ครับ
มีองค์พระประธานองค์นี้นะครับ
อืมครับ
พระประธานองค์นี้เป็นองค์หน้าตัก9 นิ้ว9 นิ้วคือองค์นี้
ครับ อ๋อครับ
ใช่คือองค์นี้ผม ทำให้กับทางวัดข้างล่าง
อืม
ทั้งหมดเลย ของผมจะมีแค่นวโลหะระฆังโบราณเฉยๆ
อ๋อครับ
กับเนื้อดินภูเขาไฟ แค่นี้แต่ถ้าเกิดใครอยากได้องค์รูปพรรณ
อืม
ที่มีทองผสมเนี่ย ก็คือด้านล่าง
ด้านล่าง
ใช่
อ๋อ
เราทำบุญกันอย่างนี้เลย
อ๋อครับครับ
ไม่งั้นก็
มีแต่สวย
เท่ากับว่าแค่มีพระประธานองค์ใหญ่อย่างเดียว
ๆเนาะ
อยู่ในใจของคนบุรีรัมย์อย่างเดียวแต่ไม่มีพระเครื่องขึ้นมาให้กับ
อืม
ลูกหลานอะไรประมาณนี้
ดีอยู่ครับผมอืม
ใช่ก็เลยตั้งสร้างขึ้นมาใช่
ถ้าเขามีพุทธาภิเษกเดี๋ยวเขาก็มีเรื่อยๆแล้วเนาะดูแล้ว
ทีนี้พอมีรุ่นนี้ก็จะมีมาเรื่อยๆ
เนาะ
ใช่ครับ
เผื่อวันหลังถ้าอยู่ใกล้ๆได้มาร่วมด้วย
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าตอนนี้เหรียญเสมา เนี่ยพอคนเริ่มรู้ปุ๊บมาหาเลย
ใช่ไหม
เพราะว่าเหรียญเสมา
อืม
ทางเหรียญเสมาเขาจะทำเป็นสีประจำวันด้วย
อืม
มีครบ7สีเลย
ครับ
ครับผม
อันนั้น
เพราะว่าเหรียญเสมาองค์ประธานนั่นคือสีแดงวันอาทิตย์
อืมครับ
คนองค์นำฤกษ์
แต่ด้านล่างนั้นของผู้เที่ยงด้วยใช่ไหม
อะไรนะครับ ตรงนั้นจะมีวัตถุของมงคลของพระเที่ยงด้วยเป็นเนื้อผง
ตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง
ของพระเที่ยงทั้งหมดอันนี้พิมพ์เล็ก
อ๋อ
พิมพ์เล็กคือจะของผู้หญิง ส่วนมากแกจะใช้
อ๋อครับ
เพราะด้านหลังเขาจะเป็นตะกรุดเงิน
อืม อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตะกรุดเงินทั้งหมดเลยได้หมด
แกะดูได้ไหมครับเนี่ย ได้ อันนี้ยังทันหลวงพ่อเที่ยงเนาะ
ทันครับอันนี้ทัน
พระพังกโร
ทันตอนที่แกเสียคำว่าทันอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าพระองค์นี้ สร้างขึ้นมาตอนเหมือนฉลองตอนแกมรณภาพ
อ๋อ
นะ
ครับ
แล้วทีนี้จีวรของท่านก็จะมาอยู่ด้านหลัง
ดูด้านหลังโอ้ครับ
ตะกรุดเงิน3แผ่น
อืม
ส่วนอันเล็กนี้พิมพ์เล็กนี้จะมีตะกรุด1แผ่น
ครับ
ครับตะกรุดเงินนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นของพ่อเที่ยงแท้แท้แท้ทันแท้ทันแกเนี่ย
ครับ
จะเป็นตะกรุดทอง
ตะกรุดทอง
จ้ะ
อันนี้เป็นปางอะไรเนี่ยปางอุ้มบาทเนี่ย
ปางอุ้มบาทครับ
อ๋อท่านจะทำปางนี้ใช่ไหม
ปางอย่างปางนี้ปางเดียวเลยของแกจะมีแค่ปางนี้ปางเดียวแต่ถ้าขุนแผนของปู่ทิม
อ๋อ
จะเป็นปางสมาธิ
ใช่ใช่
กับมือห้อยข้างอย่าง
อ๋อ
ของปู่ทิม
ครับ
แต่ของพ่อเที่ยงจะเป็นปางอุ้มบาททั้งหมด แต่ขุนแผนบางคน
อืม
ขึ้นชื่อว่าขุนแผนพี่คิดยังไง คำว่าขุนแผน
มันก็จะไปทำนอง
นั่นแหละ
แบบนั้นอืม
ทางเดียวกันแต่ทีนี้ทางกลับกันคือพระเครื่องของพ่อเที่ยงเนี่ยแกไม่ได้เรื่อง มากๆเจ้าชู้ไม่ใช่
ไม่ใช่
แกจะเรื่องหน้าที่การงานปกปักรักษาอย่างเดียว
อ๋อ
นั่นแหละครับอันนี้คือ
ครับ จะเด่นไปอย่างนั้นเนาะ
เด่นเรื่องของแก
อืม
คือสมัยตั้งแต่ มีการประท้วงนักศึกษาปีไหนไม่รู้ตั้งแต่ปีโอ้ปีนานๆนู้
ครับ อืม
แกเด่นดังจนวัยรุ่นรู้จัก
เหรอ
ต้องตามมาหาตะกรุดนางเสือ
อ๋อตะกรุด
แต่หลวงพ่อแกไม่ได้ปล่อยให้
อื
กับเด็กพวกนี้
ม ครับ
ใช่ คือประวัติของแกตะกรุดของแกเนี่ย เขาเคยทดลองเหมือนทดสอบไปแหละครับพี่
ครับ
หันหน้าทางที่ว่ามีตะกรุดอะปืนไม่แตก
อืม อ
เหมือนยิงไม่แตกื
ม
แต่พอหันทางอื่นปุ๊บปั้งเลย
อ๋อ
ในทีนี้มันก็เลยกลายเป็น
ครับ
ขึ้นชื่อมาเลยตะกรุดนางเสือเนี่ย
อื
ขึ้นชื่อมาเลย
มแต่หาน้อยเนาะ
ยากครับยาก
<chuckles>
ยาก คือถ้าใครมีเขาก็คงจะไม่ปล่อยอ่ะ
ครับ
หรือไม่ก็อุดเงียบไปเลยอ่ะ <laughs>
ใช่ ผงพายกุมารอ๋อมีผงพายกุมารหลวงปู่ทิมด้วย
ใช่ครับผงพายกุมารหลวงปู่ทิม
อ๋อจะมี
แต่ถ้าเป็นพระเครื่องของปู่ทิม จะเป็นหลวงพ่อคูณ อยู่ด้านหลังเป็นยันพ่อคูณ
อืมอืม
ถ้าของปู่ทิมนะ
ครับ
แต่ถ้าของพระเที่ยง จะเป็นของปู่ทิม ที่เป็นผงพายกุมาร
อ๋อ ครับ
นั่นแหละ
นี่
เหมือนแกเป็นลูกศิษย์ลูกหากันนั่นแหละครับผม
อันนี้หินอันนี้ใช่ไหม
ตามๆกันมา อันนี้เป็นหินพระธาตุเกิดจากภูเขาไฟเขากระโดง
อ๋อหิน
เป็นหินธาตุนี้เป็นหินธาตุเย็น
ธาตุเย็น
เขาจะดูดน้ำเนี่ยผมเติมไว้เต็มแล้วเนี่ย
อ๋อ
นี่แห้งแล้วนี่
อ๋อเขาชอบน้ำเนาะ
ใช่ครับอันนี้แกะสลักเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองสุภัทรบพิตร
อืม
เสริมบารมีร่มเย็นเป็นสุขเสริมบารมีบ้าน
อ๋อจะเสริมบารมีบ้าน อ๋อต้องแช่น้ำตลอด
อันนี้จะเป็นหินอ่อนโต๊ะเครื่องบูชา
อืม
หินอ่อนตัวนั้นนะครับ
ครับ
โต๊ะนั้น
อันนี้199ทั้งหมดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม โอ้บางคนนี่เดินขึ้นมานี่
เอา
ถามหาเลยนะ ถามหาพระเครื่องแกเลย
ก็ เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ราชแต่ว่าแกก็ไม่
อันนี้หมดก็คือหมดเลย
ชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับหมดคือหมดเลย
สวยๆ อันนี้ก็คือต้นโยนีเด้อท่านผู้ชม โยนีปีศาจ อะไรนี่อ่านว่าอย่างนี่ขนุยขมอด ผีผีมะกอโคกอ๋ออันนี้ชื่อมัน7 ปีล่วงมาดันด้นหาหนึ่งน้องนางเดียว อ๋อ ตำนานสืบสาน นะครับ อันนี้ก็คือว่าเป็นผลของโยนีนะครับก็มีพุทธคุณในทางที่ดี ไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปกราบ เนี่ยครับพระสุภัทรบพิตร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิเมหิสการะหิสุภัทธภวิตตมหาพุทธรูปังอภิปูเชมิ เอตสานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเมข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธสุภัทรบพิตรด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ด้วยอานุภาพแห่งบุญอันเกิดจากการบูชานี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญสาธุ สาธุสาธุ นะครับวันนี้ท่านผู้ชมผมก็ได้มาสักการะกราบนะครับ หลวงพ่อพระสุภัทรบพิตรพระคู่บ้านคู่เมืองแห่งบุรีรัมย์แล้วนะครับอันนี้คืออยู่บนยอดเขากระโดงแล้ว ก็จะมี นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมากราบไหว้สักการะบูชากันตลอดทั้งวันนะครับเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นขวัญและกำลังใจ นะครับแห่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับท่านใดว่างๆก็แวะมาเด้อครับใครผ่านมาผ่านไปไม่ไกลมากเด้อนี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆกันนะครับท่านผู้ชม
ใหม่ๆมานี่ใหม่ๆมานี่
นะครับนี่ก็เป็นภาพมุมสูง ในจังหวัดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ข้างบนก็สวยมากเลยนะครับ มองไปนี่ไกลลิบๆเลยนะครับนี่ท่านผู้ชม สบายตานะครับมองดูแล้วมันโล่งๆดึงสายตาได้ไกลมากเลยท่านผู้ชม โอ้ สวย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 นะครับนี่ก็เป็นภาพมุมสูง
ไอ้มี่กระทาใกล้เนาะ ตรวจแล้วเดินเวียนดีมาใช่แล้ว โตมา ว่าคนในพักอยู่บ้าน ก็พักแน่ในพักบ้าน บ้านเพื่อนออกจากนี้ไปบัวออกจากนี้ไป30 โลไอ้มี่กระทาใกล้เนาะ
ในจังหวัดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ข้างบนก็สวยมากเลยนะครับ มองไปนี่ไกลลิบๆเลยนะครับนี่ท่านผู้ชม สบายตานะครับมองดูแล้วมันโล่งๆดึงสายตาได้ไกลมากเลยท่านผู้ชม โอ้ สวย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 
ตรวจแล้วเดินเวียนดีมาใช่แล้ว โตมา ว่าคนในพักอยู่บ้าน ก็พักแน่ในพักบ้าน บ้านเพื่อนออกจากนี้ไปบัวออกจากนี้ไป30 โล
นะครับนี่ก็เป็นภาพมุมสูง ในจังหวัดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ข้างบนก็สวยมากเลยนะครับ มองไปนี่ไกลลิบๆเลยนะครับนี่ท่านผู้ชม สบายตานะครับมองดูแล้วมันโล่งๆดึงสายตาได้ไกลมากเลยท่านผู้ชมโอ้ สวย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  <laughs> แบ่งกันแบ่งกันนั่น <laughs> แซ่บบ่ แซ่บ <laughs> เออนั่นดูอ่ะ เอ๊ะ ไหว้พระยังทุจ่ายัง หนูทุจ่าพระยังเออสาธุสาธุเออเก่ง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  <laughs> นอนจนเลขขึ้นบ่หมาเอ้ย 01บ่ <laughs> ฮะ นอนจนเลขขึ้นเลย ครับนี่ครับอันนี้ก็ไหว้พระเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านเด้อท่านผู้ชม บันได297ขั้น ก็พอสมควรเด้อ หอบนิดๆ <laughs> นะครับวันนี้ท่านผู้ชมผมก็ได้พามา ที่วนอุทยานเขากระโดงแล้วก็ไหว้พระพุทธรูป คู่เมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในครั้งนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ